ลูกแม่นุกนะครับแล้วก็น้องคุณน้องจุนนะครับลูกคุณหน่อยเคน
พ่อเคน
นะฮะนี่นะฮะสามคนโตเป็นหนุ่มหมดแล้วโอ้ไม่น่าเชื่อนะเคยสัมภาษณ์แต่พ่อแม่แล้วก็รุ่นลุงรุ่นป้าเนี่ยมันคุยรุ่นหลานรุ่นลูกแล้วเนี่ย
ทั้ง3คนนี้มีคนไหนที่อยากจะทำงานในวงการบ้างไหมครับ
มีครับผมอะ
ทุกคนทุกคนทุกคน
ต้องถามว่าตำแหน่งไหนอะพี่ปาแปงก่อน
ปาแปงก่อน
ผมอยากเป็นดารามั้งครับ
อยากเป็นนักแสดงเลย
อยากเข้าวงการเหมือนคุณแม่
ใช่ครับ
ร้องเพลงไหมหรือเล่นละครเล่นหนังเล่นอะไร
น่าจะเล่นละครเล่นหนังครับ
โอเคชอบทางนี้คุณละลูก
อยากเป็นผู้กำกับครับ
เหมือนคุณพ่อคุณพ่อก็กำกับเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็คุณปู่ก็กำกับ
ครับ
อยากกำกับนะเป็นหนังหรือละครหรือ
กำกับหนังอยากกำกับหนังครับ
กำกับหนังนะโอเคแล้วน้องจุน
จุนล่ะ
อยากเป็นนักแสดงอยู่ครับ
น้องคุณรู้ว่ามีผลงานกำกับหนังด้วยใช่ไหมลูกแล้วก็ได้รางวัลมาด้วยใช่ไหมครับเป็นหนังอะไรยังไงลูก
ครับ เป็นหนังสั้นครับเป็นแบบสไตล์แบบอินดี้แบบ art art หน่อยครับเป็นหนังครอบครัว แม่ลูกครับคือมีแม่หน่อยเล่น
อ๋อแม่หน่อยเล่นให้เรื่องนี้แล้วพ่อเคนล่ะครับ
พ่อเคน มาช่วยเบื้องหลังแทนครับเพราะมันไม่มีบทให้พ่อเคนในหนังเรื่องนี้
อ๋อ โอเค
แล้วใครเป็นนางเอกครับ
นางเอกคือเป็น ลูกของเพื่อนพ่อครับ
อ๋อลูกของเพื่อนพ่อ
ใช่ครับเขาสนใจเรื่องการแสดงก็เลยชวนเขามาครับ
ครับแล้วได้รางวัลอะไรลูก
Best First Time Director ครับ ก็คือจะได้ ตามงาน มีส่งไป 20 กว่างานนะครับได้รับ 10 งาน ที่ 10 ที่ครับแล้วก็คือ 7 ประเทศร่วมกันแล้วก็ได้มาประมาณ 7 รางวัลครับ
แล้วก็ถามว่าให้คะแนนการแสดงแม่หน่อยเท่าไหร่ในหนัง
อ๋อให้ 10 ครับ
ให้ 10นะ แม่หน่อยในเรื่องเล่นเป็นใครลูกเอาเล่นเป็นใคร
แม่เล่นเป็นแม่เลย
เอาเป็นแม่เป็นตัวแม่เองเลย
เป็นตัวแม่เองครับ
แม่ก็ดูเล่นง่ายเลยสิ
ง่ายมากลูกบอกว่าเอามากกว่านี้นี่อีกนิดนึง
เขากำกับดีไหมผ่านไหมถือว่าผ่านไหม
ผ่านเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะแบบมีรายละเอียด เช่นเขาจะบอกว่า แม่เอาให้มันแบบว่า พูดเร็วๆแล้ว moody moody เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่งานถนัดของแม่เลยอ่ะ
ตอนพ่อเขาอยากเล่นไหม
คือต้องเริ่มจากเขียนบทครับเขียนบทให้พ่ออ่านก่อนแล้วถ้าพ่อเขา approve พ่อเขาจะแบบโอเคเรื่องนี้พ่อช่วยเบื้องหลังถ้าเกิดมีเรื่องหน้ามีบทให้พ่อพ่อก็อ่านแล้วโอเคก็เดี๋ยวอาจจะมีมาให้พ่อเล่นด้วย
เพราะว่าเราเป็นผู้กำกับระดับรางวัลนะเว้ย
ใช่
เคนธีรเดชก็ต้องอยากร่วมงานกับเรา
ถูกต้องถูกต้องไปที่น้องจุนเห็นบอกว่ากำลังจะได้เล่นหนังใช่ไหมครับ
ใช่
ปีนี้เท่าไหร่แล้วลูก
ปีนี้15ครับตอนนี้14ครับ
โอเคจะ15แล้วนะหนังอะไรลูก
ก็เป็นหนังแบบ ชื่อว่า There's Something Wrong with the TV ครับก็เป็นหนังไซไฟครับคล้ายๆ Stranger Things ประมาณนั้นครับ
อยู่ดีๆจะไปเล่นเรื่องนี้ได้ยังไงลูก
ก็คือตอนแรกครับเขาเรียกพี่คุณไป cast แต่เหมือนว่า ทุกคนอ่ะเขาก็ไม่ได้แบบอินเรื่อง acting ขนาดนั้นใช่ไหมครับผมก็เลยเหมือนแบบงั้นเดี๋ยวแบบผมไปด้วยก็แล้วกัน
อ่าฮะ ผมเอง
ประมาณนั้น
คือคุณไม่ต้องเดี๋ยวผมเอง
ประมาณนั้นนะครับ
เออ
แล้วก็นั่นแหละครับก็ไปถึงก็ไป cast ทั้งคู่เลยครับแล้วก็
อ่าฮะ
ปรากฏได้บทมาครับ
อื
ก็
ม
อ๋อเป็นใครลูกในเรื่อง
ปาดปาดเขาเรียกปาด
ปราบใช่ไหม
อืม
ในเรื่อง ในกลุ่มผมจะมี4คนครับแล้วก็ผมอ่ะจะเป็นหนึ่งใน4คนนั้นครับ
ตอนนี้ปาแปงกำลังจะเข้าวงการไหมหรือยังไงลูก
กำลังจะเข้าวงการครับผมก็อยากเข้าวงการเหมือนกันก็ไป test หลายๆที่อยู่ครับ
ตอนนี้มียังมีที่จะได้เล่นหรืออะไรยังไงบ้างหรือยังลูก
ยังครับยังครับ
แต่เชื่อว่าเร็วๆนี้แน่นอน นะ
ประมาณนั้นครับ
เล่นหนังอยากเล่นเป็นบทอะไร
บทไหนก็ได้ครับเอาจริงๆครับ
เหรอ
ผมยอมหมดนะครับ
แต่ขอให้ได้เล่นเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เล่นคิดว่าเล่นได้ไหมถ้าเล่นเป็นผู้ร้ายเนี่ยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ถนัดเลยไหม
ก็ได้หมดทุกทางครับ
เรามีความมั่นใจนะ
อืม
สามคนเนี้ยเท่าที่ฟังมานะส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ดูเขาก็จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้กลับไปดูในมุมที่พ่อกับแม่เล่นใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับความจริงตอนแรกตอนเด็กมันเป็นเพราะตอนเด็กๆเราก็แบบเห็นพ่อกับแม่ทำงานบ่อยครับสมัยนั้นเราก็แบบ เราด้วยความที่เราเด็กเราก็ไม่ได้อินกับสิ่งที่พ่อกับแม่เราทำแต่พอเหมือนเริ่มโตมาเราก็แบบเริ่มอยากรู้ตอนนี้เริ่มอยากรู้แล้วพ่อเขาเล่นบทอะไรมาบ้างเล่นเรื่องไหนมาบ้างแม่เขาเล่นอะไรมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วเริ่มอยากรู้
อืม
เริ่มอยากรู้กลับไปดูลูกแป้งกับลูกจะกลับไปดูไหม
ผมคิดว่าตอนผมเด็กใช่ไหมสำหรับผมนะผมคิดว่าแม่น่าจะเป็นคนแบบขี้อายเรื่องนี้บอกเด็กกับตอนเด็กผมเด็กๆผมเลยไม่ได้คุยกันเรื่องนี้บ่อยครับ
อ่าอ่า
ผมก็โตมาผมก็ได้ยินคนมาบอกผมหลายคนตอนผมเด็กก็เหมือนกันมีคนบอกผมหลายคนว่าเขาทำงานได้ดีมากเลยนะครับประมาณนั้นนะครับ
อ่าอ่า
เขาก็เป็น คนที่ผมนับถือคนหนึ่งครับ